นะครับ หลังที่นะครับแตกแขนงมาแล้วเนาะ บ่ว่าจะแตกได้ประมาณ 1 ถึง 2 เดือน เฮาก็มาหุ้มนะครับเนาะ หุ้มให้ตุ้มนี่ละ หุ้มให้มันมีความชื้นซื่อๆ บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ในการตอนกิ่งนะครับเนาะ การตอนกิ่งก็บ่ยากครับผม ในการตอนกิ่งไผ่ซางหม่นนะครับเนาะ ตุ้มนี่นะครับเนาะ แบ่งเป็นสามส่วนนะครับเนาะ ส่วนที่หนึ่งของเขาก็คือตัดเพื่อที่จะหุ้มกิ่งนะครับเนาะ หุ้มกิ่งให้ได้ประมาณ 70% นะครับเนาะ รากเขาจั่งจะเดินลงถุงได้เต็มที่ อันนี้ก็เหลือประมาณสองส่วน อันนี้ก็ประมาณส่วนหนึ่ง ส่วนตุ้มน้อยๆจังซี่นะครับเนาะ ก็แบ่งเป็นสองส่วนนะครับเนาะ ส่วนของเขานะครับ ส่วนข้างบนก็คือ ส่วนหนึ่งก็คือตัดนะครับเนาะ เฉือนนะครับ ในหุ้มกิ่งประมาณ 70-80% แล้วก็อีกเปอร์เซ็นต์นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือให้รากเดินนะครับเนาะ เป็นในลักษณะแบบนี้ เฮ็ดคือกันหมดนะครับเนาะ เฮ็ดสู่อันคือกันหมดเนาะ ตุ้มน้อยตุ้มใหญ่แตกต่างกันบ่ สิ่งที่แตกต่างก็คือรากเดินหน่อยเดินหลายครับผม ตุ้มใหญ่มีความชื้นนะครับเนาะ ผุยมะพร้าวหลายรากก็เดินหลาย ตุ้มน้อยมีความชื้นหน่อย ผุยมะพร้าวหน่อย รากก็เดินน้อยนะครับเนาะ แค่นั้นเนาะ เนี่ยนะครับเนาะ ตุ้มน้อยเนาะ รากเดินจะว่ามาฮอดก้นถุงแล้วนะครับเนาะ เนี่ยมาฮอดก้นถุงแล้ว แต่ว่าก็เบิ่งคือจั่งหน่อยเป็นหยัง เพราะว่าความชื้นมันเริ่มจะหายนะครับเนาะ เบิ่งตุ้มใหญ่โลดเนาะครับเนาะ เนี่ยเนาะ ตุ้มใหญ่นะครับเนาะ เขาแตกแขนงแตกกิ่งแล้ว รากก็เดินหลายเดินเต็มนะครับเนาะ แบบนี้ตัดลงถุงชำได้เลยบ่นะครับเนาะ ตัดลงถุงชำได้ ตัดปลูกได้เลยบ่ ตัดปลูกได้ แต่ว่ารอรากให้เขาเป็นสีน้ำตาลก่อนเด้อ ให้เป็นน้ำตาลเข้ม บ่แม่นว่าเขียวๆนะครับเนาะ เบิ่งเป็นสีเขียว เบิ่งเป็นสีตองอ่อนอยู่นะครับเนาะ ถ้าเอาไปปลูกชะงักแน่นอนนะครับเนาะ แต่ว่ารากเขาถ้าเดินนะครับ เต็มถุงแล้ว เป็นสีน้ำตาลเข้มแล้วนะครับเนาะ เอาไปปลูกจั่งใดเนาะนะครับ ก็จะแตกแขนงแตกหน่อนะครับเนาะ ภายใน 3 เดือน 4 เดือน แน่นอน ถ้าหดน้ำเนาะครับเนาะ ถ้าหดน้ำเด้อ ฟังดีๆเด้อ ถ้าบ่หดน้ำก็แล้วแต่เทวดาเลี้ยงนะครับเนาะ เนี่ยนะครับเนาะ การที่นะครับเนาะ เอาตุ้มใหญ่มาหุ้มนะครับ รากเดินเต็ม เขาทะลุมาเจออากาศแล้ว เขาก็จิเซานะครับ ในการเดินรากต่อ แต่ว่าก็จะแตกรากฝอยนะครับเนาะ ออกนำข้าง ออกนำตุ้มนะครับเนาะ เป็นในลักษณะแบบนี้เนาะ หลังจากนี้ก็ประมาณอาจจะเดือนหนึ่งนะครับเนาะ เอาไปปลูกเนาะ หรือเอาไปลงถุงชำต่อ เอาผู้ใดอยากได้ก็สี่แถมหนึ่งครับผม ตุ้มละ 35 บาทเนาะครับเนาะ 35 บาทก็สี่แถมหนึ่ง ค่าส่งประมาณ 80 บาทได้เด้อบุเนาะ สี่ตุ้มก็ส่งนะครับเนาะ เป็นห้าตุ้มพอดีนะครับเนาะ หรืออยากได้ตุ้มละ 30 ก็มาคุยปริมาณกัน อยากได้ตุ้มละ 15 บาทก็มาคุยปริมาณกันว่าเอาจักตุ้มเนาะครับเนาะ อยากได้ตุ้มละ 20 ก็มาคุยปริมาณกัน บ่ยากนะครับเนาะ คุยต่อรองราคากันได้นะครับ สำหรับไผ่ซางหม่น อยากได้ราคาถูกราคาแพง อยู่ที่ปริมาณการสั่งซื้อนะครับเนาะ พร้อมขายนะครับเนาะ มีของพร้อมจำหน่ายนะครับเนาะ เป็นในลักษณะแบบนั้นเนาะ